สวัสดีครับมาพบช่องมวยตู้เจ็ดดาวทำการวิเคราะห์วิจารณ์โดยนักสู้มือเปล่าเราจะทำการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับล่วงหน้าศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่เจ็ดสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถ่ายทอดสดทางช่อง เจ็ด เอช ดี หมายเลข สามสิบห้า ถ่ายทอดสดเวลา สี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที สำหรับคู่มวยทำการถ่ายทอดสดครับมีทั้งหมดสี่คู่นะครับคู่ที่หนึ่งการสดเป็นการพบหลังด้านเดชยริศสอเดชดำรงพบกับทางด้านศิลาชัยดาบชาญกองปราบชกเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยหนึ่งปอนด์คู่ที่สองการสดครับเป็นคู่ค้ำนับเป็นการพบหลังด้านเพชรบางโถงสอเตชพันธ์พบกับทางด้านขุนพลช้างบ้านราชชกเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ ส่วนคู่ที่สามนับรองคู่เอกเป็นการพบหลังด้านเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลพบกับทางด้านไก่ทองพียูผ้าใบชกเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์ ส่วนคู่ที่สี่การสดนะเป็นคู่เอกครับเป็นการพบหลังด้านวุฒิกรส่วนน้ำทานคีรีพบกับทางด้านฤทธิเดชลูกเจ้าพ่อโรงต้มชกเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์เป็นคู่เอกคู่นำรายการการสดนะครับ ก่อนที่จะทำการวิเคราะห์และวิจารณ์ผมขอฝากผู้สนับสนุนสำหรับสมาชิกท่านใดครับที่กำลังมองหาตัวช่วยในการลุ้นกีฬามวยผมขอแนะนำพักยก พี วาย สองสี่ มวยพักยกโรโต้ราคาสนามเปิดที่เล่นทุกยกมีทั้งมวยเดี่ยวและมวยสเต็ปสำหรับสมาชิกท่านใดสนใจนะครับสามารถแอดไลน์เข้าไปสอบถามไลน์ดีก่อนได้นะครับสมาชิกเวลาแอดไลน์เพื่อนๆสมาชิกอย่าลืมใส่แอดนำหน้าแอดไลน์ที่ แอท พี วาย สองสี่ มวยพักยก พี วาย สองสี่ นะครับการเงินมั่นคง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝากถอนรวดเร็วทันใจพักยกโรโต้ดีสุดนะครับตอนนี้ต้องพักยก พี วาย สองสี่ เท่านั้น เราก็จะเริ่มทำการวิเคราะห์และวิจารณ์นะครับคู่หนึ่งการสดเป็นการพบหลังด้านเดชยาริศสอเดชดำรงพบกับทางด้านศิลาชัยดาบชาญกองปราบชกเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยหนึ่งปอนด์ นักชกด้านฝ่ายแดงครับเดชยาริศสอเดชดำรงอายุสิบหกปีนักชกจังหวัดตรังสูงหนึ่งร้อยหกสิบสองเซนติเมตรทางด้านเดชยาริศครับเป็นมวยถนัดขวาจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องบู๊สู้ดีกล้าแรกกล้าสวนเตะต่อยหนักแรงครับเข่าในล็อกรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรง สองไฟล่าสุดมีพลิกเอาชนะคะแนนด้านเหนือพยัคฆ์พุทธประชาชื่นที่เวทีมวยสามอ้อมน้อยและไฟล่าสุดนะแพ้น็อกด้วยสามด้านพันโท พีเคแสนชัยมวยไทยยิมที่เวทีมวยสามอ้อมน้อยครับโดนเตะแขนน็อกครับ ส่วนนักชกด้านฝ่ายเงินศิลาชัยดาบชาญกองปราบอายุสิบเจ็ดปีนักชกจังหวัดสงขลาสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรทางด้านศิลาชัยเป็นมวยถนัดขวาจังหวะฝีมือดีครบเครื่องออกได้หลากหลายหนักแรงทุกลูกครับเตะต่อยหนักแรงหมัดศอกอ้อยแรงศอกดักศอกสวนออกได้แม่นออกได้คมเข่าในล็อกรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรง ทำการเก็บตัวซ้อมที่ค่ายมวยสอเตชพันธ์สองไฟล่าสุดมีพลิกเอาชนะน็อกยกสามด้านสไนเปอร์กระเป๋าริงกี้ที่เวทีมวยราชดำเนินและไฟล่าสุดครับเอาชนะน็อกยกสามด้านเพชรโชกุลโรงเรียนกีฬาขอนแก่นที่เวทีมวยสามอ้อมน้อย มวยคู่นี้เป็นดาวรุ่งนะครับรุ่นใหม่ของทีมงานเกียรติเพชรด้วยกันคู่นะครับประเภทมวยเกรด บี บวกถึงเกรด เอ นะครับในเวทน้ำหนักเวทนี้ครับหนึ่งร้อยปอนด์นิดๆซ้อมอยู่ค่ายใหญ่ค่ายดีมีมาตรฐานแฟนมวยการเชื่อถือด้วยกันทั้งคู่ทางด้านเดชฤทธิ์นะครับนักชกรุ่นน้องฟอร์มสดโชว์ฟอร์มชนะต่อมาสี่ไฟรวดเพิ่งจะมาสะดุดแพ้ในไฟล่าสุดนะมาแพ้น็อกทางด้านพันโท ในไฟล่าสุดเพียงไฟเดียวเท่านั้นนะครับประเภทมวยฝีมือดีครบเครื่องนอกได้ในดีอาวุธออกได้หลากหลายกาแรกกาสวนเข่าวงในนับแข็งแกร่งแข็งแรงพื้นที่ใจสู้ดีแต่ดูว่าชื่อเสียงมวยกระดูกมวยการผ่านมวยจะดูว่าไปลองนิดหน่อยนะครับ เป็นทายาทนะครับลูกชายทางด้านอดีตดาวดาวดังนะครับ อำนวยโชค เดชดำรงนะครับสออำนวยสิริโชคนะครับหรือเจ้าของเจ้าขายาไอตาดูนะครับ ส่วนทางด้านศิลาชัยนักชกรุ่นพี่รูปร่างชกได้สูงลอยกันประมาณ สามถึงสี่ เซนติเมตรครับฟอร์มการชกช่วงนี้ต้องบอกว่าโชว์ดีโชว์สวยเช่นกันครับห้าไฟล่าสุดชนะไปสี่นะแพ้ไฟเดียวเท่านั้นนะครับสภาพร่างกายช่วงนี้ก็ดีเยี่ยม เคยมาชกที่เวทีมวยเจ้าสี่เป็นประจำสม่ำเสมอกว่าครับคุ้นเคยสนามคุ้นเคยบรรยากาศเสียงเชียร์มากกว่าประเภทมวยฝีมือดีเอาทุกเครื่องเช่นกันครับนอกได้ในดีมาสอออกแรงมีลูกเตะขาแรงๆต้นๆเนี่ยลุ้นนับกดน็อกได้นะครับชื่อเสียงการผ่านมวยกระดูกมวยในเวทีมาตรฐานนะครับในเมืองกรุงจะดูดีกว่านะครับ สรุปการขอวิจารณ์คู่หนึ่งการสดส่วนตัวนักสมาชิกมวยคู่นี้ผมเลือกชอบและแนะนำให้สมาชิกเข้าไปก่อนทางด้านนักชกรุ่นพี่ครับดูว่าทางด้าน นักชกรุ่นพี่ครับทางด้านศิลาชัยครับดูว่าต้นๆครับเกมยังไม่ปะทะเล่นจังหวะฝีมือวงนอกทางด้านศิลาชัยจังหวะการอาวุธนะจะออกได้หลากหลายหนักแรงแม่นยำกว่าครับจังหวะต่อยหมัดต่อยหน้าต่อยท้องเตะขาฟันศอกลุ้นนับกดน็อกรับเต็มก่อนได้ครับตามรูปมวยทรงมวยสมาชิกเข้าไปก่อนด้านศิลาชัยนักชกรุ่นพี่ครับจะดูดีกว่าดูได้เปรียบครับมีราคาอย่าลืมแต่งตัวลงทุนด้วยเกมไปปลายปะทะบทเบียดไปแล้วทางด้านศิลาชัยยืนระยะอยู่ได้เน้นลูกหนักลูกแรงสู้ครับอย่าเน้นปั้มเข่าในมากนะครับดูดีกว่า จะบทเบียดชนะเดชยริศสอเดชดำรงไปได้แบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่สองครับคู่ที่สองการสดครับเป็นการผู้ร่างด้านเพชรบางโถงสอเตชพันธ์พบกับทางด้านขุนพลช้างบ้านลาดชกเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นักชกด้านฝ่ายแดงเพชรบางโถงสอเตชพันธ์อายุสิบเก้าปีนักชกจังหวัดสงขลาสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรทางด้านเพชรบางโถงเป็นมวยถนัดขวาอาวุธครบเครื่องบู๊สู้ดีกาแรกกาสดขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธนะครับเตะต่อยหนักแรงนะครับเข่าในแข็งแกร่งแข็งแรง การยืนเล่ปลายมั่นคงทำการเก็บตัวซ้อมที่ค่ายมวยสอเตชพันธ์สองไฟล่าสุดมีพลิกเอาชนะคะแนนทางด้านขุนพลเอิร์ธสอสมหมายที่เวทีมวยภูธร และไฟล่าสุดชนะคะแนนด้านแพตตี้สอพงมรศึกสอเตชพันธ์ที่เวทีมวยภูธร ส่วนนักชกด้านฝ่ายเงินขุนพลช้างบ้านลาดถึงด้านขุนพลออุดรอายุสิบแปดปีนักชกจังหวัดนครราชสีมาสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรทางด้านขุนพลเป็นมวยถนัดซ้ายนะครับอาวุธครบเครื่องบูสู้ดุดันกล้าแลกกล้าสวนเดินเปิดเกมต่อยหมัดต่อยหน้าเตะขาฟันศอกอาวุธออกได้หลากหลายหนักแรงทะลุคุณใจเนี่ยสู้ดีครับทำการเก็บตัวซ้อมที่ค่ายมวยช้างบ้านราช สองไฟล่าสุดมีพลิกชนะคะแนนด้านอับ อับเดซามีเลมินีนะครับที่รายการวันชิปเวทีมวยลุมพินี และไฟล่าสุดชนะน็อกที่สองด้านล็อกกี้วอวันนัทวีศึกมาตุภูมินะครับที่เวทีมวยภูทร มวยคู่นี้เป็นการเจอนะครับระหว่างนักชกประเภทไฟเตอร์บูสู้ดีกล้าแลกกล้าสวนหัวใจดีด้วยกันทั้งคู่นะครับทางด้านเพชรบางโถงนักชกรุ่นพี่ตามจริงนะครับที่มากกันประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีฟอร์มการชกช่วงนี้ก็ถือว่าโชว์ไว้ดีนะครับชนะต่อมาสามไฟรวดสภาพร่างกายช่วงนี้ดีเยี่ยมนะครับประเภทมวยครบเครื่องออกได้หลากหลายหนักแรงทุกกล้าแลกกล้าสวนซ้อมอยู่ค่ายมวยสอเตชพันธ์นะครับ การทำมวยดีมีมาตรฐานนักชกที่ออกมานะครับอาวุธหลากหลายแข็งแรงทุกคนแฟนมวยการเชื่อถือนะครับ ส่วนทางด้านขุนพลนักชกรุ่นน้องฟอร์มสดเช่นกันนะฟอร์มการชกชนะต่อมาสามไฟต์รวดเช่นกันครับสภาพร่างกายช่วงนี้ก็ดีเยี่ยมเช่นกันมีโปรแกรมการชกอยู่ต่อเนื่องเป็นประจำสม่ำเสมอทั้งรูปแบบมวยไทยสามยกและห้ายกครับสลับกันไป ประเภททรงมวยนะครับทางมวยถนัดซ้ายอาวุธครบเครื่องบูสู้ดีกล้าแลกกล้าสวนเตะต่อยหนักแรงนะครับต้นๆเนี่ยลุ้นนับกดน็อกก่อนได้ครับการยืนเล่ปลายเนี่ยมั่นคงหัวจิตใจเนี่ยสู้ดีนะครับทรงการชกเนี่ยแฟนมวยชอบนะครับ มวยคู่นี้ดูว่าคู่ที่สองการสดน่าจะจองคู่ดูเดือดประจำสัปดาห์อาทิตย์นี้ได้เลยนะครับทรงการชกทั้งคู่ประเภทมวยเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธนับกล้าแลกกล้าสวนด้วยกันทั้งคู่รูปเกมการชกน่าจะออกมาแลกอาวุธกันสนุกดุเดือดถูกใจแฟนมวยแน่นอนครับส่วนตัวเลือกชอบด้านเพชรบางโถงดูว่าเกมไปปลายนะครับอาวุธออกได้หนักแรงแม่นยำกว่านะครับวงในจะดูว่าแข็งแรงกว่าอาวุธที่ท้ายจะดูว่าออกหลากหลายกว่าครับ ความเป็นมวยจะดูดีกว่าครับเกมไปปลายนะครับบทเบียดแล้วดูดีกว่าจะชนะขุนพลช้างบ้านลาดไปได้สนุก ก็มาถึงคู่ที่สามนะครับคู่ที่สามการสดครับไปลองคู่เอกเป็นการพบหลังด้านเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลพบกับทางด้านไก่ทองพิยูพระใบชกเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์ครับสำหรับมวยคู่นี้เป็นคู่มวยนะครับ ที่เจอกัน ที่ยังไม่เคยเจอครับมาเป็นคู่รองนะครับของการถ่ายทอดสดนะครับ ทางด้านฝ่ายแดงเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลอายุยี่สิบสองปีนักชกจังหวัดสตูลสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรทางด้านเด่นพยัคฆ์นะครับเป็นมวยถนัดขวานะครับรูปร่างชกสูงนะครับทรงมวยมวยฝีมือสมเข่าอาวุธเครื่องออกได้หลากหลายหนักแรงทะลุหมัดศอกออกดีนะครับแข้งหน้าซ้ายออกได้หนักแรงเข่าในล็อกรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงศอกระประชิดเนี่ยใช้ดีนะครับ ทำการเก็บตัวซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติเพชรของทีมงานคนจัด สองไฟล่าสุดมีชนะคะแนนด้านตะวันฉาย วี เค เขาใหญ่ที่เวทีมวยสามอ้อมน้อยและไฟล่าสุดครับชนะน็อกที่ห้านัดเพชรตาปีพียูพระใบที่เวทีมวยเจ้าสี ส่วนนักชกด้านฝ่ายเงินไก่ทองพิยูพระใบอายุ ยี่สิบ ปี นักชกจากสุราษฎร์ธานี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรทางด้านไก่ทองเป็นมวยถนัดขวารูปร่างชกสูงเช่นกัน เอาครบเครื่องบู๊สู้ดีเตะต่อยหนักแรงกล้าแรกกล้าสวน ขยันเดินเปิดเกมขยันออกนับเข่าในเหนียวแน่นแข็งแรง จังหวะดันแทงขวางแทงทำให้ดี การนี้เลยปลายมั่นคง สองไฟล่าสุดมีพลิกแพ้คะแนนด้านพยัคฆ์สุรินทร์ เจ พี Power ศึกรวมใจชาวสุราษฎร์จังหวัดสุราษฎร์ธานี และไฟล่าสุดนะพลิกชนะคะแนนด้านนิติกรส่วนน้ำทานคีรีที่เวทีมวยสามอ้อมน้อย มวยคู่นี้เป็นการเจอระหว่างทางด้านนักชกรุ่นพี่นะครับเด่นพยัคฆ์ตามมวยจริงเนี่ยมากกันประมาณ สองถึงสาม ปีนะครับถ้าชื่อเสียงมวยกระดูกมวยการผ่านมวยทางด้านเด่นพยัคฆ์จะดูดีกว่านะครับมีชื่อเสียงเป็นที่แฟนมวยทั่วไปและแฟนมวยจอตู้นะครับรู้จักดีตั้งแต่มาต่อย มวยรอบปูนเสือนะครับที่เวทีมวยทั้งสี่ครั้งที่ยี่สิบสองนะครับทางด้านก้องภพวอสันได้แชมป์และตัวด้านเด่นพยัคฆ์เองก็สามารถเข้าถึงรอบสี่คนสุดท้ายได้นะครับฟอร์มการชกช่วงนี้ต้องบอกว่าโชว์ไว้ดีโชว์ไว้สวยนะครับชนะต่อมาเจ็ดไฟรวดและตามสถิตินะครับชนะต่อที่เวทีมวยเจ้าสีนะครับมาหกไฟรวดคู่ขี้สูสีมาที่เวทีมวยเจ้าสีทางด้านเด่นพยัคฆ์ค่อนข้างแพ้ยากคนหนึ่งนะครับ ประเภทมวยครบเครื่องนะครับมีทั้งนอกมีทั้งในอาวุธออกที่หลากหลายหนักแรงครับหมัดและศอกออกดีศอกดักศอกสวนออกนี่แม่นออกที่คมนะครับศอกรับประชิดเนี่ยต้องบอกว่าออกดีๆนะครับแข้งหน้าซ้ายออกนี่หนักนี่แรง ส่วนทางด้านไก่ทองนักชกรุ่นน้องนะครับถ้าพูดถึงกระดูกมวยการผ่านมวยทางด้านไก่ทองจะดูเป็นรองนิดหน่อยนะครับฟอร์มการชกช่วงนี้ก็มีแพ้บ้างชนะบ้างสลับกันไปแต่มีโปรแกรมการชกอยู่ต่อเนื่องประจำสม่ำเสมอประเภททรงมวยทางมวยนะครับอาวุธครบเครื่องบู๊สู้ดีขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธนะครับทรงการชกแฟนมวยชอบนะครับ สรุปการขอวิจารณ์คู่ที่สามนับรองคู่เอกส่วนตัวมวยคนนี้ผมเลือกชอบและแนะนำให้สมาชิกเข้าไปก่อนทางด้านนักชกรุ่นพี่อย่างทางด้านเด่นพยัคฆ์ศักดิ์ตูนะครับดูว่าเกมยังไม่ปะทะเล่นจังหวะฝีมือนอกทางด้านเด่นพยัคฆ์จังหวะการออกอาวุธจะออกได้หลากหลายหนักแรงแม่นยำกว่านะครับต้นๆเนี่ยลุ้นนับกดน็อกก่อนได้ครับหรือว่าต่อยแค่เป๋แค่เซแค่เมาครับตามรูปมวยทรงมวยสมาชิกเข้าไปก่อนด้านเด่นพยัคฆ์จะดูดีกว่าครับมีราคาสมาชิกอย่าลืมแต่งตัวลงทุนด้วย เกมไปปลายถ้าปะทะบทเบียดไปแล้วทางด้านเด่นพยัคฆ์ยืนระยะอยู่ได้ครับไม่ยุบไม่ย่นไม่แผ่วปลายอย่าเน้นปั้มเข่าของในมากครับเน้นจังหวะฝีมือสู้นะครับดูดีกว่าจะบทเบียดชนะ ไก่ทองพิวผ้าใบไปได้แบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่สี่นะครับคู่ที่สี่การสดนะเป็นคู่เอกนะเป็นการพบระหว่างด้านวุฒิกรส่วนน้ำทานคีรีพบกับทางด้านฤทธิเดชลูกพ่อลงต้มชกเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์ครับ นักชกด้านฝ่ายแดงวุฒิกรส่วนน้ำทานคีรีหรือด้านวุฒิกรปอเพชรศิริยิมอายุยี่สิบสอง เอาใหม่นะครับสมาชิกนักชกด้านฝ่ายแดงนะครับวุฒิกรส่วนน้ำทานคีรีหรือด้านวุฒิกรปอเพชรศิริอายุ ยี่สิบ ปีนักชกจังหวัดกระบี่สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรทางด้านวุฒิกรเป็นมวยถนัดขวารูปร่างชกสูงครับทรงมวยมวยฝีมือผสมเข่าอาวุธครบเครื่องเตะขวาต่อยขวาจังหวะดักเตะดักแทงทำดีหมัดศอกออกรุนแรงครับศอกดักศอกสวนออกได้แม่นออกได้คมหลักเหลี่ยมสมองมวยดีนะครับเข่าในมีลูกกดแขนไล่แขนขวางหน้าดันแทง ทำการเก็บตัวฟิตซ้อมนะครับที่ค่ายมวย เอฟ เอ Group สองไฟล่าสุดพลิกแพ้คะแนนด้านฤทธิเดชลูกเจ้าพ่อลงต้มศึกรวมใจชาวสุราษฎร์จังหวัดสุราษฎร์ธานีและไฟล่าสุดแพ้คะแนนด้านดอกไม้ป่า ท็อปแฟรี่ยิมที่เวทีมวยราชดำเนิน ส่วนนักชกด้านฝ่ายเงินครับฤทธิเดชลูกเจ้าพ่อลงต้มหรือด้านฤทธิเดชเกียรติทรงฤทธิ์หรือด้านฤทธิเดชสิทธิ์ขูเดชครับอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนักชกจังหวัดบุรีรัมย์สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรทางด้านฤทธิเดชเป็นมวยถนัดซ้ายทรงมวยมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องซ้ายทั้งแถบนะครับเตะซ้ายต่อยซ้าย ดักเตะดักแทงทำได้ดีนะครับลูกที่ขาหน้าทำได้ดีหลักเหลี่ยมสมองมวยดีนะครับเข้าในล็อกรัดมัดตีดีศอกระประชิดออกได้รวดเร็วอันตรายทำการเก็บตัวซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติทรงฤทธิ์ สองไฟล่าสุดมีชนะคะแนนด้านฉัตรพลอยสอพุทธสวัสดิ์ศึกมวยไทยวิถีถิ่นไทยจังหวัดบุรีรัมย์และไฟล่าสุดนะพลิกเอาชนะคะแนนด้านวุฒิกรส่วนน้ำทานคีรีศึกรวมใจชาวสุราษฎร์จังหวัดสุราษฎร์ธานี มวยคู่นี้เป็นการเจอนะระหว่างยอดมวยนะครับของทีมงานเกียรติเพชรในเวทน้ำหนักเวทนี้ด้วยกันทั้งคู่นะครับประเภทมวยเกรด เอ บวกครับของทีมงานเกียรติเพชรด้วยกันทั้งคู่ทางด้านวุฒิกรนักชกรุ่นน้องนะครับรูปร่างชกจะได้สูงลอยกันนะประมาณ สี่ถึงห้า เซนติเมตรทางด้านวุฒิกรเองนะเป็นที่รู้จักของแฟนมวยทั่วไปและแฟนมวยต่อตู้นะครับตั้งแต่สมัยต่อยมวยรอบปูนเสือครั้งที่สิบเอ็ดครับทางด้านวุฒิกรเองสามารถเข้าชิงชนะเลิศได้ครับแต่นัดชิงแพ้ทางด้านฉลามดำนายกเอทัศลาครับทำได้ทำได้ดีสุดแค่รองแชมป์เท่านั้นนะครับฟอร์มการชกด้านวุฒิกรช่วงนี้เองก็ต้องบอกว่าไม่ดีเท่าไหร่ครับสามไฟล์ล่าสุดยังไม่ชนะใครเลยครับประเภทมวยสูงยาวครบเครื่องนอกได้ในดี หมัดและศอกอ่อยดีนับรักเหลี่ยมสมองมวยดีเข่าในแข็งแรงอาวุธถนัดเป็นมวยเข่าในนับแข็งแรง มาชกอยู่ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีเป็นประจำสม่ำเสมอมากกว่าครับคุ้นเคยเป็นการคุ้นเคยเสียงเชียร์มากกว่านะครับ ส่วนด้านฤทธิเดชนักชกรุ่นพี่ฟอร์มสดนะครับชนะต่อมาสามไฟต์รวด ช่วงหลังมานะครับจะต่อยทางด้านศึกเกียรติเพชรสลับทางด้านกลุ่มพลังใหม่นะครับ ประเภททรงมวยทางมวยถนัดซ้ายอาวุธเนี่ยเรียกว่าสายทั้งแถบครับเตะซ้ายต่อยซ้ายหมัดซ้ายศอกซ้ายนะครับออกได้รวดเร็วอันตรายหนักแรงครับหลักเหลี่ยมสมองมวยดีเชิงชกฉลาด แต่ช่วงหลังมาต้องบอกว่าทางด้านฤทธิเดชเองครับไม่ค่อยได้ชกเวลากลางวันมากนะครับ และตัวนักมวยเองก็ยังหยุดห่างหายจากเวทีมาตรฐานไปนานสี่เดือนเต็มๆนะครับต่อยไว้ไฟท้ายตั้งแต่ชนะคะแนนด้านวุฒิกรนะครับวันที่ยี่สิบเก้าเดือนสี่ปีหกแปดก็หยุดห่างหายประมาณสี่เดือนเต็มๆนะครับ ก่อนที่ผมทำการสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์นะสมาชิกผมจะมาเล่าข่าวนะครับมวยคู่นี้เพิ่งจะต่อยกันมานะครับในไฟล่าสุดของด้านฤทธิเดชและเป็นไฟที่สองนะครับ ทางด้านวุฒิเดชนะตั้งแต่แพ้ฤทธิเดชก็มาขยับร่างกายไว้หนึ่งไฟนะครับมาแพ้ทางด้านดอกไม้ป่าเจอกันมานะครับที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีศึกรวมใจชาวสุราษฎร์ในเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ครับที่ภาคใต้เป็นบ้านทางด้านวุฒิกรเลยนะครับเป็นทางด้านฤทธิเดชครับพลิกเอาชนะคะแนนทางทางด้านวุฒิกรลงมาแบบสนุกครับรูปเกมการชกต้องบอกว่าสนุกมากครับคู่ขี้สูสีพลิกไปพลิกมาครับทางด้านฤทธิเดชอาวุธออกได้รวดเร็วเข้าเป้ามากกว่าครับครบห้ายกทางด้านฤทธิเดชพลิกเอาชนะทางด้านวุฒิกรลงมาสนุกครับไฟล่าสุดคู่เจอกัน มาเจอกันใหม่นะไฟนี้เป็นไฟที่สองครับที่เวทีมวยช่องสี่ครับส่วนตัวดูว่ารูปเกมการชกก็น่าจะออกมาชิงจังหวะแรกก็สนุกเหมือนเดิมครับระหว่างทางด้านแข้งขวานะครับของด้านวุฒิกรกับแข้งซ้ายทางด้านฤทธิเดชครับเกมการชกน่าจะเบียดกันตลอดครับผลแพ้ชนะไปวัดกันที่เกมไปปลายการยืนในท้ายนะครับ ส่วนตัวเลือกชอบด้านวุฒิเดชครับดูว่ารูปร่างชกได้สูงวิลอยฝ่าครับเข่าในจังหวะกดแขนไล่แขนขวางหน้าดันแทงจะดูดีกว่าตัวใหญ่นะครับทำแล้วเห็นชัดกว่า วัดกันไปที่เกมไปปลายการยืนในท้ายนะครับบทเบียดแล้วแลกกันไปแลกกันมานะครับเลือกชอบที่วุฒิกรครับมวยที่รูปร่างสูงลอยได้เปรียบนะครับจากบทเบียดชนะฤทธิเดชลูกพ่อลงต้มแก้มือล้างตาได้สำเร็จนะครับ สำหรับการวิเคราะห์วิจารณ์ทั้งสี่คู่นะสมาชิกก็จบลงแล้วนะผมทำการสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์ให้สมาชิกฟังนะครับ สรุปการวิเคราะห์วิจารณ์ศึกมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่เจ็ดสิงหาคมนะครับ คู่หนึ่งการสดผมเลือกเจ้าหน้าสี่ราชัยดาบชาญกองปราบนะครับดูว่าต้นๆจังหวะฝีมือดีกว่านะครับอาวุธหลากหลายฟาดลุ้นนับกดน็อกรับเต็มก่อนได้ด้วยนะครับจะชนะเดชฤทธิ์สอเดชดำรงไปด้านสนุกคู่ที่สองเลือกจอมด้านเพชรบางโถงสอเตชพันธ์นับดูให้ปลายเข้าในแข็งแรงกว่านับจับบทเบียดชนะขุนพลช้างบ้านลาดไปด้านสนุกครับจองคู่ดูเดือดประจำสัปดาห์นี้นะครับสำหรับคู่นี้ ส่วนคู่รองนับเลือกทำด้านเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูนับดูจ้าฝีมือดูดีฝ่าหลากหลายฟาดนับไปปานย่นจากบทเบียดชนะไก่ทองผิวเข้าไปไปได้สนุกคู่ที่สี่นับเลือกช่องด้านวุฒิกรส่วนน้ำทานคีรีนับชกที่เวทีมวยทั้งสี่เป็นประจำสม่ำเสมอกว่านับรูปร่างชกได้สูงวิลอยกว่าครับเข่าในดูดีกว่าบทเบียดแล้วจะชนะฤทธิเดชลูกพ่อลงต้มไปได้สนุก สำหรับมวยรักมวยชอบนะครับมวยติดดาวประจำศึก ศึกมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่เจ็ดสิงหาคมนะครับผมเลือกชอบที่คู่หนึ่งการสดเลือกชอบด้านสี่ราชัยดาบชานกองปราบนะครับดูว่าอาวุธหลากหลายฟาดครับต้นๆลุ้นนับกดน็อกก่อนได้นะครับดูดีกว่าเรื่องชอบสี่ราชัยดาบชานกองปราบเป็นมวยดาวตัวที่หนึ่งสำหรับสมาชิกใดชอบการวิเคราะห์วิจารณ์ผมช่วยกดไลค์กดตามด้วยครับ